ชอบอันนี้ชอบอันนี้
อ๋อชอบทั้งสองอันเลย รีบกินแล้วเดี๋ยวจะละลายแล้ว แล้วกินข้างหลังกินข้างหลังเออเรากินข้างหลังละลายแล้วค่ะลูกกัดตูดมันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องลินดาจะมารีวิวไอศกรีมแซนด์วิชค่ะ
แกะเลย ว้าวแกะเองก็ได้ด้วย
ว้าว
โอ้โห
เป็นลูกช้าง
เป็นรูปอะไรคะขอดูหน่อยอุ้ยมือดำเลย
ลูกช้าง ลูกช้าง
อ๋อ ขอดูฝั่งนี้หน่อยค่ะนี่เป็นรูปช้าง
เป็นช็อกโกแลตกับวานิลา
อ๋อมันเป็นช็อกโกแลตกับวานิลา
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอคะ ระบายสีมามือเลอะเมจิกหมดเลยล้างไม่ออกเลย น้องกินฝั่งช็อกโกแลตเหรอคะ ฝั่งนั้นเป็นอะไรอ่ะเป็นช็อกโกแลต ใช่ไหม
กับวานิลาด้วย
ฝั่งนั้นเป็นช็อกโกแลตไงที่น้องกัดอ่ะตรงนี้เป็นวานิลาวานิลาเป็นสีขาวช็อกโกแลตเป็นสีดำ
อร่อย
อร่อยเหรอคะ เย็นไหม
ไม่เย็น
อ้าวไอศครีมไม่เย็นเหรอคะ มันเป็นแซนด์วิช
หวาน เป็น มาเป็นแซนด์วิชลูกช้างที่เป็น ลูก
ไหนหันมาหน่อยสิคะหมามองไม่เห็น
คนขี่ช้าง
อ๋อ มีคนขี่ช้าง อือหือโอ้โห
อดกินขนม
อะไรนะคะ
อดกินไอติมเลยวันนี้จิไม่ไปหายายอดกินไอติมเลย
จิมมี่อดเลยใช่ไหมคะ
อร่อย อร่อยมาก
โอ้แต่ฝั่งนี้ก็มีรูปด้วยเป็นรูปป๊อปอายนี่ตรงนี้เป็นช้างฝั่งนี้เป็นป๊อปอาย ใช่ไหม นี่ขอดูหน่อย
มี
ฝั่งนี้เป็นป๊อปอายเป็นป๊อปอาย
กินช้างหาย
ช้างหายกินหูช้าง
ช้างจมูก ไม่ใช่กินจมูกหาง
อ๋อกินจมูกช้างเหรอคะ
ใช่กินจมูก
งวงค่ะลูกเขาเรียกว่างวงช้าง
นอนย่าง
ที่มันยาวๆไงใช่ไหม งวงช้างเป็นยังไงยาวยังไง นี่ไง
ใช่หก
อืม
อร่อย
มันอร่อยขนาดนั้นเลยใช่ไหม อือหือจะหมดแล้วกินรวดเร็วมากเลย แป๊บเดียวมันก็หมดแล้วใช่ไหม นั่นไงกินหมดหรือยังเนี่ย หมดแล้วมั้ง
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเหรอ
เนี่ยยังไม่หมดเลย
โอ้ยเหลือทั้งวานิลาและช็อกโกแลตเลย อุ้ยกินตรงกลางกินตรงกลางออกมาสองอัน มันชอบช็อกโกแลตหรือว่าวานิลามากกว่ากันคะ
ชอบอันนี้ชอบอันนี้
อ๋อชอบทั้งสองอันเลย รีบกินแล้วเดี๋ยวจะละลายแล้ว เร็วๆกินข้างหลังกินข้างหลังเออนะกินข้างหลังละลายแล้วค่ะลูกกัดตูดมันเลย มันต้องกัดตรงตูดอะ กินตรงก้นมันอะลูกก้นมันละลายแล้ว นั่นไงเออกินตรงนั้นแหละ มันละลายหมดแล้วเห็นไหม
อร่อย
อร่อยตลอดเลย กินวันนี้ก็พอแล้วเนาะ ใช่ไหม
อร่อย
อร่อยเนาะ เลอะปากเลย มาใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว กัดให้หมดเลย ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว นี่คำสุดท้าย
ไม่เสียมือ
แล้วดูดมือ ดูสิกินคำใหญ่อ้ำแล้วกินกัดสองคำใหญ่อ้ำ
มัน
อ่ะกินหมดเลยหมดแล้ว
ยังไม่หมด
ไหนลองกินคำใหญ่ให้หมดเลยเดี๋ยวละลายแล้ว
กินช็อกโกแลต
น้องกินทีละนิดคือน้องกลัวหมดเหรอคะ กินทีละนิดนี่คือกลัวหมดใช่ไหมคะ <laughs>
อร่อย
อร่อยมากินคำใหญ่เลยอ้ำเข้าไปเลย
<laughs>
น้องกลัวมันหมดเหรอคะ น้องกลัวหมดใช่ไหม
มันละลาย
ละลายกินคำใหญ่เข้าไปให้หมดเลย อ้าว ยังไม่หมดอีกเหรอ
<laughs>
อ้าว
วันนี้น้องลินดากินไอศครีม แซนด์วิชเสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลินดาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I gotta convince myself I don't want it, even though I think.